สวัสดีครับทุกคนผมวาวาป่าสักครับ วันนี้นะครับผมมีไม้สีเสียบยอดมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ไม้สีเสียบยอดชุดนี้นะครับเป็นไม้ที่ผมทำการเปลี่ยนดินไว้ประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับ แล้วดอกก็เริ่มออกเรียบร้อยแล้วนะครับ สู้ฝนมากเลยนะครับฝนตกทุกวันเลย แต่ว่าดอกก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีมีโชคนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีมีโชคนะ ต้นนี้ก็เหมือนกันเศรษฐีมีโชคนะครับ เป็นไงครับ ดอกดกอยู่นะทุกคนแล้วก็เป็นสีชมพู แล้วก็มีริ้วที่ดอกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีริ้วที่กลีบแบบนี้กลีบดอกแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ อีกต้นหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้กันเลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่ารูเซียโนนะ แต่ว่าลักษณะดอกจะเข้มกว่านะครับ จะเข้มกว่าเศรษฐีมีโชคนะ แต่ว่า ดอกก็สวยเหมือนกันนะครับ ลักษณะใบแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบของเศรษฐีมีโชค ต้นนี้ไส้จะเป็นแดงๆนะ จะมีชื่อว่าลูเซโนนะครับ ก็สวยงามทั้งคู่เลย เก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ